สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ เมนูทำบุญของแม่อ้อยก็คือ เกี๊ยวกุ้งแบบต้มนะคะ เป็นเมนูที่ทำกันง่ายๆนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นหมูสับนะคะแม่อ้อยใช้ เนื้อน่องสะโพกนะคะ 4 ขีด แล้วก็ เป็นมันหมูนะคะ มันแข็งนะคะ อีก 4 ขีดนะคะ อันนี้แม่อ้อยจะนำมาบดเองค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกุ้งนะคะ ครึ่งกิโลค่ะ นี่แม่อ้อยก็ นำมาปั่นหรือว่าถ้าใครอยากให้เป็นชิ้นก็ใช้วิธีหั่นเอาก็ได้นะคะ นี้จะเป็น3เกลอค่ะ ประกอบไปด้วยพริกไทย 2 ช้อนโต๊ะ รากผักชี 60 กรัม กระเทียม 100 กรัม ส่วนตัวนี้จะเป็นไข่ขาวนะคะ 2 ฟองค่ะ ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นเนี่ยมาดูพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมกันเลยนะคะ แม่อ้อยจะใส่ไข่ขาวลงไปก่อนค่ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นซอสหอยนางรมนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ อีก 2 ช้อนโต๊ะ เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงาค่ะ ใส่น้ำมันงาไป 5 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เทตัวนี้ลงไปเลยค่ะ 3 เกลอนะคะ นี่เราก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มห่อกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระดาษที่ห่อข้าวมันไก่นะคะ เวลาที่เราวางตัวเกี๊ยวไปเขาจะได้ไม่ติดค่ะ ตัวนี้จะเป็นแผ่นเกี๊ยวค่ะ นี้เรามาเริ่มห่อกันเลยค่ะ วางแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ตักตัวนี้ลงไป แบบไส้แน่นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็มาเรียงไว้นะคะ เดี๋ยวแม่ขอห่อให้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ
อร่อยเต็มคำทุกลูกเลยนะคะ ไส้แน่นๆค่ะ ทีนี้หม้อเราก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ เราเริ่มไปต้มกันเลยค่ะ นำลงไปเลยนะคะ โอเค เรานำขึ้นเลยนะคะ นี่นะคะ เกี๊ยวกุ้งของเราก็ต้มเสร็จเรียบร้อยนะคะแม่อ้อยจะพักให้เขาเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ ปรุงไปพร้อมกันเลยนะคะ แม่อ้อยใส่น้ำส้มสายชูนะคะ 5 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ 9 ช้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ 150 ml นะคะ เสร็จตามด้วยเกลือค่ะ เกลือ 1 ช้อนชานะคะ ทีนี้เราจะนำไปตั้งไฟนะคะ ให้เขาละลายค่ะ แล้วค่อยมาปรุงอย่างอื่นเพิ่มนะคะ ค่ะ ทีนี้แม่อ้อยจะตามด้วยซีอิ๊วดำหวานนะคะ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จนะคะ ตามด้วยพริกจินดานะคะ พริกจินดานี้เราต้องเอาเม็ดออกก่อนนะคะ พริกจินดาอีก 10 เม็ดค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอชิมรสชาติดูนิดนึงนะคะ โอเค ทีนี้เราพร้อมเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ผักชีนี่แม่อ้อยเด็ดมาจากหลังบ้านนะคะ สดๆเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาโรยด้วยกระเทียมเจียวค่ะ แต่งด้วยผักชีอีกนิดนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับและหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ